สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะฮะวันนี้เราก็อยู่ช่องน้าป๊อป3D นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าสมบุญพัฒนาตัวใหม่เลยนะครับ 2024 นะฮะและก็จะมาสอนนะครับผมวิธีการวาร์ปรถนั่นเองนะฮะหรือว่าการย้ายรถไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะ เพื่อที่จะไม่ได้เสียจะไม่เสียเวลานะครับในการขับไปนะครับผมนะนี่นะประมาณนี้นะทุกคนฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวรถก่อนแล้วกันนะก่อนที่เราจะย้ายรถไปนะครับผมนะฮะโอเค ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์กันเป็นกำลังใจให้น้าป๊อป3D นะครับผม นี่เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น mod สมบูรณ์พัฒนานะครับผมแบบร่มนะฮะ 2024 นั่นเองใหม่ล่าสุดเลยนะฮะผมก็ได้โพสต์ลงในช่องไปแล้วนะครับผมและก็ทางเพจนะครับผมนะฮะโอเครายละเอียดก็คือ คันนี้มาในโครงของสีน้ำเงินครับผมนะฮะแล้วก็ ตัวเดินนะครับเป็นสีออกม่วงๆชมพูนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีเหลืองนะครับผม สติกเกอร์นี่เป็นลายใหม่นะครับผมนะฮะเปลี่ยนประมาณว่าเปลี่ยนฟอนต์นะครับผมนะฮะนี่เป็นสมบูรณ์นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นสติกเกอร์เป็นรูปรถเกี่ยวนะฮะแล้วก็ ป้ายสมบูรณ์นะครับผมนะนี่เป็นแบบใหม่เลยนะทุกคนนะฮะ ใหม่ล่าสุดของสมบูรณ์เลยนะฮะแล้วก็คันนี้ผมได้ปรับรูปทรงใหม่นะฮะเนื่องจากว่าคันก่อนๆนี่เป็นคันแรกๆนะที่ผมทำนะรูปทรงมันไม่ค่อยแบบลงตัวเท่าไหร่นะฮะนี่ดูแบบว่า สมจริงขึ้นนะ <laughs> อันนี้คิดเอาเองหรือเปล่านะทุกคนนะฮะนี่เป็นไง ด้านหลังก็เทอร์โบคู่เลยทุกคนนะฮะ เครื่องแรงเลยนะนี่เดินท่อแบบสวยงามเลยนะ ครับนี่ฝั่งนี้ก็จะมีบันไดนะครับผม แล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับสมบูรณ์พัฒนานะครับผมเลยนะ ตัวร่มนี่ก็เป็นสีเหลืองนะฮะตัดกับพวก อะไรต่างๆนะฮะที่มันเป็นสีเหลืองนะฮะดูเข้ากันดีนะทุกคนนะฮะ เบาะสีแดงนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถเลย อย่าเพิ่งสตาร์ทดิลูกพี่ใจเย็นนะฮะตัวไฟหน้าหน้ากากก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะฮะ ก็เหมือนตัวอะไรอะนอน ชาเขียวหรือเปล่านะฮะที่มีลูกตาเยอะๆนะฮะทุกคน <laughs> โอเคนี่สติ๊กเกอร์ด้านบนนะนี่ผมไม่ดูแล้วก็ที่เขาเปลี่ยนใหม่ก็เป็น cover อุ้มนะฮะ ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะฮะเป็นนี้นะฮะแต่ก่อนเป็นว่าแผ่นเรียบๆนะอันนี้เป็นเหลี่ยมๆเลยทุกคนนะฮะ โอเค อันดับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปรถนะครับผมนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องเปิดอันนี้ก่อนนะอันนี้ผมปิด ตัวนี้ไว้นะครับ ฮัทนะครับผมนะก็คือแบบว่าโชว์รายละเอียดนั่นเองนะฮะพวกเวลาพวก จำนวนเงินแล้วก็หน้าปัดเข็มไมล์นั่นเองนะฮะ โอเคเรากดที่ เลข9ก่อนนะโชว์แผนที่ก่อนนะครับผมบนคีย์บอร์ดนะกดเลข9ขึ้นมานะครับผมนี่สังเกตว่ามันจะมีตัวหนังสือตัวเลขนะครับผมด้านล่างนะครับผมนะฮะ เราก็จะใช้ตัวเลขนะครับผม ด้านหน้าเป็นองศานะครับผมเราไม่เอานะฮะเอาตัวหลัง1739นะครับแล้วก็1622นั่นเองนะฮะโอเคก่อนที่เราจะ ย้ายรถไปนะฮะเราต้องไปหาตำแหน่งรถก่อนนะฮะ โอเค ลืมไปนะครับต้องลง mod นี้ก่อนนะครับผมนะ Easy Development นะครับผมนะ Common นะครับผม Vertex นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ มีคลิป ในช่องนะฮะเดี๋ยวผมแปะไว้มุมขวาบนเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะ อันนี้เป็นเปิด speed ในการวิ่งนะครับผมนะฮะ นี่เป็นไง คือเราวิ่งไป หา ตำแหน่งของลานข้าวก่อนนะฮะนาข้าวที่เราจะเกี่ยวนะ <laughs> ลานข้าว เลอะเทอะไปใหญ่เนี่ย ขี่วิ่งไปวิ่งไป ไอ้ผมขอตัดไปเลยนะฮะ ตัดตำแหน่งที่เราจะไปเลยนะ โอเคเราก็ได้ตำแหน่งแล้วนะฮะเราก็ดูเลขมุมซ้ายล่างเลยนะฮะ1612นะแล้วก็2275นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมขอจดไว้ก็แป๊บนึงนะ โอเคพอเราได้ตัวเลขแล้วนะครับผมแล้วก็กลับไปขึ้นรถเลยนะฮะนี่แล้วก็กด F11 นะครับผม ก็หลังจากที่เราลง mod ไปแล้วนะ กด F11 นะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะตัวที่1234นะฮะ เฮ้ยใช่ป่าวะ อ๋อตัวแรกครับผมนี่ XY นะฮะ XZ นะครับผมนี่เลยนะฮะ แล้วก็ใส่ครับ161612แล้วก็เว้นวรรคครับผม เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยเลขข้างหลังครับ2275แล้วกดเครื่องหมายถูกไปเลยครับผมปึ้งรถเราก็ย้ายมาแล้วทุกคนนี่เป็นไงนี่ แล้วก็แผนที่ถ้าเราไม่อยากใช้แล้วก็ปิดกดเลข9นะบนคีย์บอร์ดปิดไปนะครับผมนะฮะ แล้วก็ กด ESC นะครับเพื่อจะปิดตัวนี้นะฮะ เพื่อให้ภาพออกมาสวยทุกคนนี่เป็นไง จำแมวเลยนะฮะเด้เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปหน้าปกก่อนแล้วกันนะตรงนี้เลยนะ โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทดสอบเกี่ยวเลยนะครับผมนะสตาร์ทเครื่อง นี่ ลุยกันเลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่ลืมซื้อที่นะฮะ ต้องซื้อที่ก่อนนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นแบบไทยนะฮะไม่ต้องซื้อครับผม ขายไปแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเอา2024ลงนะฮะนี่ ก็ รีวิวรถบวกคอนเทนต์นะครับผม วาร์ปรถนะ <laughs> วันนี้ทำอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องทำหลายๆอย่างนะ โอ้ ปากเกี่ยวนี่เป็นเลดนะครับผมนะฮะเลดหมดเลยนะทุกวันนี้นะครับ รถปูรถเกี่ยวทุกวันนี้โอ้โหจัดเลยเลดแบบว่า เลดสัสๆเลยนะทุกคนนะฮะเนี่ยเป็นไง <laughs> นี่เราก็ยังอยู่กับ map ของไทยนะ map มะตูมนะฮะภูริเดชของเรานะครับ map นี้ผมยังเล่นแบบไม่ทั่วเลยนะใหญ่จัดนะทุกคนนะฮะ ใครสนใจก็เหมือนเดิมครับติดต่อมาตูมภูริเดชได้เลยนะฮะ ผมซื้อตอนราคาโปรนะ200 บาทนะครับผม บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะ เปิดไฟเกี่ยวสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวพาดูมุมมองคนขับ ทำไมกล้องมันแบบว่าอยู่ต่ำจังเลยอะ ทุกคน กล้องต่ำมากเลยอะ ไม่เหมาะฮะโอ้โหเกี่ยวตรงนี้เป็นมุมสามเหลี่ยมนี่โหเก็บยากทุกคนนะ เก็บยากเลยอะ ต้องแบบว่าต้องใช้เคียวนะฮะมาเกี่ยวนะตรงนี้ไม่ได้เลย เก็บยากเก็บยากเนี่ยปล่อยไป เจ้าของนามาเล่นเองแล้วกัน เจ้าของนามาเกี่ยวเองนะ เราก็ซอยตรงนี้ไปนะฮะ โอ้โหตรงนี้เป็นถนนลาดยางทุกคน นึกว่าต่ำๆนะสูงเลยนะตรงนี้นะ เป็นถนนแบบคล้ายๆ แถวบ้านน้าเลยนะฮะเพราะว่าแบบนี้โอ้โหเหมาะมากเลยนะที่เราจะเอารถไปประลองนะฮะนี่เป็นไง สมัยวัยรุ่นนะฮะ อดีตเคยเป็นวัยรุ่นนะฮะถนนแบบนี้โหเสร็จโจรนะฮะ <laughs> ตรงๆยาวๆแบบนี้นะโหเหมาะเลยนะ ยกล้อเกียร์ห้าเลยทุกคนนะโอ้โหอันนี้เวอร์นะฮะ น้องๆก็อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะฮะไม่ดีครับผม ถ้าจะแข่งยิงต้องไปในสนามนะฮะ มีอุปกรณ์ safety นะครับผม แล้วก็ผ่านการฝึกฝนยิ่งดีนะฮะ <laughs> แต่ว่าสนามฝึกก็จะเป็นแบบนี้แหละทุ่งนานะฮะ <laughs> นะครับผมโอเคไปดูรถเกี่ยวกันต่อนะฮะนอกเรื่องซะแล้วไปไปไปอย่าไปอย่าไป เอ้า ท่อหายไปไหนเนี่ยทุกคน เฮ้ย ท่อข้าวหาย งานงอกซะแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปดูท่อข้าวแป๊บนึงนะ โอเคครับผมท่อข้าวมาแล้วนะฮะเมื่อสักครู่มันมุดไปใต้อันนี้นะครับผมนะฮะ ผมลืมดูนี่ครับผมนะฮะมันมุดไปใต้ข้าวนะ <laughs> นะฮะนี่สวยงามครับอุ้ยโอ้โหชนอะไรดังจึกเลยนะสะดุ้งนะทุกคนนะ เข้าสามเหลี่ยมอีกแล้วนะฮะตรงนี้โอ้โห คนขับบอกเลยว่า เจอแบบนี้นี่ ลำบากใจนะฮะเข้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ เก็บไม่หมดนะ เดี๋ยวหาว่าไม่มืออาชีพอย่างนี้ทุกคนนะโอ้โหแย่เลยนะฮะเฮ้ยเป็นไง <laughs> แล้วก็มันเลี้ยวยากด้วยนะมุมแบบนี้นะ นี่แต่ว่า ไม่เหนือบากกว่าแรงครับเลย วนไปวนไปถอยถอยถอย ใครที่สนใจ mod นะครับผมติดต่อที่เพจได้เลยนะครับผมนะฮะมีหลายราคาหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับผมทั้ง mod 29แล้วก็19นะ20แล้วก็ Farming 22นะครับผมนะฮะ ตามงบประมาณเลยนะฮะมีงบเท่าไหร่นะครับผมนะฮะติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะ ส่วนใครแบบว่างบน้อยนะอยากเล่นเกม mod ฟรีนะฮะ ก็มีแจกนะครับผมนะฮะลอง ไปดูหน้าเพจนะครับปักหมุดไว้นะครับผมนะมีแจกสมบูรณ์ตู้แอร์นะครับตัว2020นะฮะเลย ส่วนคันนี้นะครับใครสนใจก็จัดได้นะนี่นะฮะ <laughs> โปรโมชั่นนะฮะรับปิดเทอมนะฮะ โอ้ แหลกไม่ชอบเลยนะฮะ เฮ้ยเบื่อจริงเลย คอมกระตุกทุกคนนะฮะ ยังไม่ได้ ซื้อการ์ดจอใหม่นะ กึกกึกงักเลยนะฮะโอ้โห ถ้าเล่นพวกเกม ยิงปืนนะฮะแบบนี้นะโหไม่รอดนะฮะ <laughs> โดนก็สอยนะฮะกระตุกแบบนี้ เฮ้ยอันนี้เอาเกี่ยวข้าวนะขนาดเกี่ยวข้าวยังแบบว่าโอ้โห หัวลูกตาเลยนะ ที่นาตรงนี้ก็ ไม่มีแบบนี้แล้วนะอะไรนะที่มันเป็นเขียวๆนะทุกคนนะฮะผมคิดว่ามันเป็นที่ แมปนะฮะ แต่ว่าแถวที่เราเกี่ยวรอบวันก่อนนะมันเป็นแบบเหมือนหญ้าเขียวๆนะอันนี้เป็นแบบว่า เป็นข้าวนะเข้ามาแล้วนะทุกคนนะนี่อันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าเป็นเพราะอะไรนะ นี่แปลงนี้ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะทุกคนนี่ ม้วนพับม้วนเข้าไปนะฮะเมื่อสักครู่ผมได้ทำการแก้มุมกล้องนะฮะนี่มาแล้วมาแล้วนะ <laughs> เหมือนปักเกี่ยวกับที่นั่งคนขับมันไม่ตรงกันนะทุกคนนะ ปกติมันจะอยู่แบบว่าต้องอยู่ตรงกลางเนาะเวลากะนะฮะกะระยะการ เกี่ยวเก็บนะฮะเก็บเกี่ยวนะฮะ <laughs> โอ้โหแบบนี้ก็ตาลายนะพี่น้อง ไปกันต่อ สมบูรณ์พัฒนานะครับผมนะฮะในส่วนของตัวตู้แอร์2024นะรอรับชมกันได้เลยนะฮะตอนนี้ก็ผมสร้างโมเดลไว้แล้วนะครับผม แต่ว่าจะปล่อยเป็นอีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องทำตัวร่มก่อนนะฮะแล้วค่อยขยับ ไปเป็นตัวตู้แอร์นะครับ รายละเอียดรถนี่ มีแก้หลายจุดเลยนะที่ว่าเป็นตัว 2024 นะฮะถังน้ำมันครับผม ก็จะเป็นตัวหนังสือ SB นะฮะตัวย่อของสมบุญนะฮะ แล้วก็ พวก อุ้มนะครับด้านบนนะครับแก้ใหม่นะฮะ แล้วก็ช่วงล่างครับผม ช่วงล่างนี่ผมยืดให้มันแบบว่าใหญ่ขึ้นนะ คันก่อนนี้ดูแบบว่าป้อมๆเล็กๆเตี้ยๆนะฮะทุกคน ไม่ค่อยแบบว่าดูเข้าทรงเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะฮะเพราะว่าคอมแหลกนะครับกระโดดเหลือเกินนะทุกคนนะไม่ไหวนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์นะถ้าชอบนะครับผมนะ น้าป๊อป 3D ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับผมโอ้ไม่ใช่นะสวัสดีครับผม บ๊ายบาย